บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่เจ็ดข้อที่สิบห้าถึงข้อที่ยี่สิบ เวลานั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่าจงระวังประกาศกเทียมซึ่งมาพบท่านนุ่งห่มเหมือนแกะ แต่ภายในคือสุนัขป่าดุร้ายท่านจะรู้จักเขาได้จากผลงานของเขา มีใครบ้างเก็บผลองุ่นจากต้นหนาม หรือเก็บผลมะเดื่อเทศจากพงหนาม ในทำนองเดียวกันต้นไม้พันธุ์ดีย่อมเกิดผลดีต้นไม้พันธุ์ไม่ดีย่อมเกิดผลไม่ดี ต้นไม้พันธุ์ดี จะเกิดผลไม่ดีไม่ได้ และต้นไม้พันธุ์ไม่ดีก็ไม่อาจเกิดผลดีได้ ต้นไม้ทุกต้นที่ไม่เกิดผลดี ย่อมถูกโค่นทิ้งในกองไฟ เพราะฉะนั้นท่านจะรู้จักประกาศกเทียมได้ จากผลงานของเขา